789 สวัสดีครับพวกเรา789 TRAINEE สวัสดีครับอาโปครับ
สวัสดีครับเจครับ
ก็คือวันนี้แบบพวกเราตื่นเต้นกันมากที่แบบได้มาอยู่ในงาน Wizarding World Harry Potter X OWNDAYS นะครับ
อ๋อ
ก็แบบว่าเป็นงานที่พวกเราตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ เพราะว่า Harry Potter เนี่ยเป็นแบบตัวละครในใจที่แบบดูตั้งแต่เด็ก
จริงจริง
ใช่ผมชอบดูมากๆนะครับ
และที่สำคัญอันนี้ขออนุญาตเล่าให้ฟัง
เอาเหรอ
ขอพูดก็พูด คือว่าพอรู้ว่างาน OWNDAYS วันนี้ที่เราจะมา มีการ collab กับ Harry Potter เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาจริงๆนี่ดีใจมาก คืออยากมาเลยอยากให้ถึงงานเลย เพราะว่า
ใช่ใช่
ด้วยความที่แบบว่าเป็น อะไรนะอ๋อ <laughs> ด้วยความที่เป็นแบบว่าแฟน Harry Potter อยู่แล้วเราก็เลยแบบชื่นชอบทุกคนเห็นไหมว่ามีการตกแต่งบ้างละ
จริงจริง
น่าสนใจ
เออ
ใช่ไหม
ใช่ เอาละ เอาว่ายังไง ง่ายๆที่ว่า เอาเพลงให้พวกเราแล้วกันเพราะวันนี้เตมาหลายเพลง
เฮ้ย
หลายเพลงเท่ากับ
สองเพลง
<laughs> ไม่ได้มาสองเพลงแน่นอนวันนี้มาหลายเพลง
ใช่ มีหลายเพลง
มีกี่เพลงครับ
ประมาณ79ครับ คือเป็นคอนเสิร์ตเลยเปิดคอนเสิร์ต
คืองานอ่ะจะเสร็จตอนเที่ยงของวันพรุ่งนี้ ทุกคนอยู่ใช่ไหม
เอาอยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่ได้นอน
อ่า
เราไม่อยู่ แต่ว่ามันจะเป็นการที่เราอ่ะให้ส่งไมค์แล้วก็ให้ทุกคนเวียนกันร้องไปเรื่อย
เป็นคาราโอเกะไป
ให้ครบทุกคน อ่ะ
เป็นไงแล้ววันนี้ซื้อแว่นกันยังครับ สวยนะเพราะว่าเจก็
สวยนะ
ขอแว่น
เมื่อกี้แอบ
เมื่อกี้ก็แอบเล็งแว่นไว้หลายตัว
ใช่ คือนี่แอบเล็งไว้เหมือนกันเพราะว่าเนี่ยอ่ะพูดก็พูดเลยนะอีกรอบหนึ่ง
เอาเลย
ว่าจะตัดแว่น
อ่า
ใช่ก็เลยคิดว่าก็คงต้องมาทำกับที่นี่แล้ว
อ่า
ใช่ไหมครับทุกคน
เป็นไงทุกคนพร้อมไหมครับ ไหวอยู่ใช่ไหมนี่แค่เพลงเดียวเนี่ย ไปเพลงต่อไปเลยไหม
เพลงต่อไปเลยเพลงต่อไปเลย
ป่า let's go
ไป
ครับ อ๋อใช่โทษที่เพลงแรกไงสองเพลงเมื่อกี้
อ๋อ เพราะ เออ อ๋อ
เอ้าก็แสดงว่าเราเหลืออีก1,095,000 ล้านเพลงหรือเปล่า
เพลง
ล้อเล่น อ๋อเสียงตรงนี้ไม่ไหวแล้ว
ทุกคนชอบไหมครับ
เชื่อเราว่าชอบ
จะ อะไรนะ อะไรอะไร
ตอนนี้เสียงอะไร
อันนี้เสียง อะไรนะ เอาเป็นว่าตอนนี้พวกเราก็ได้อยู่กับคนพิเศษเหมือนกัน พิเศษมากๆใส่ไข่ด้วย
จริง พิเศษใส่ไข่ ใส่ไข่ผิดแล้ว
ยังไงสิ
อ่ะ เข้าสคริปต์
อ่ะ
อ่ะ ก็ ด้วยความที่ สองเพลงที่เพิ่งผ่านมานะครับเป็นเพลงที่เราเนี่ยไม่เคย perform แบบเต็มๆที่ไหน
ใช่
อันนี้ขอพูดก่อนนะครับพูดจริงๆหมายถึงว่า ไม่เคยแบบโชว์เต็มเพลงที่ไหนไง
อ่า
อะไรอย่างงี้ก็ แล้วก็เราจะมาอยู่ตรงนี้กับทุกคนไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับทาง OWNDAYS นะครับ
ครับผม
ขอขอบคุณทางโอเคด้วยนะครับ
ที่เชิญพวกเรามา
ใช่
สนุกกันในวันนี้นะครับแล้วก็ได้เจอทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือได้เจอกรอบแว่นในที่หนึ่งในใจ
อ่า อ่า
จริง เราจะบอกว่าวันนี้ไม่ใช่หรอกเพราะว่าตอนนี้เขาวัดสายตาให้ฟรีด้วยนะ
อ๋อ
เพราะรู้สึกว่าเดินเอียงๆแล้วตอนนี้
อ่ะ
ไปวัดตาวัดสายตา
ต้องวัดหน่อยต้องวัดหน่อย
ก็ขอบคุณทาง OWNDAYS อีกรอบหนึ่งนะครับที่เชิญพวกเรามาในวันนี้แล้วก็อยากจะบอกว่างานมีถึงวันไหนทุกคนรู้ไหม
ครับผม
พรุ่งนี้ใช่ไหม
อันนี้บทหนู ทุกคนต้องไม่รู้ทุกคนต้องไม่รู้ งานมีถึงวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เป็นใครมา
แล้วทุกคนรู้ไหมว่าใครมา
Big Brother ว่า
Big Brother พี่ไอซ์พาริสของเรานั่นเองนะครับทุกคน
อ่า
ฉะนั้นก็อย่าลืมมาเพราะว่าก็มีทั้งโปรโมชั่นต่างๆสุดพิเศษรอทุกคนอยู่พอทุกคนมองพี่ไอซ์ปุ๊บรู้สึกตามันพร่ามัวละแปลว่าสายตาซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ลูกค้ารับตาเลย
มันแล้วกรอบแว่นเวอร์ชันนี้คือแบบพิเศษมากนะแฮร์รี่พอตเตอร์คือแบบว่าทุกคนต้องแบบจัดซะหน่อย ต้องไปสักชื่อชีวิตแล้วก็กล่องครับจะแล้วก็มี
ใช่ใช่
โอ้ใช่ใช่จริง
จริงจริงจริง
ไม่เพราะมันมีขาแว่นที่มันอะไรนะสลักชื่อได้ใช่ไหม มันสลักชื่อได้ทุกคนอันนี้ล้ำมาก จริง
ตัดแว่นให้หน่อยนะ
ตัดไว้ได้หน่อย ใส่แว่นให้หน่อย
ใส่แว่นอ๋อ เอาละ
เอาล่ะไม่อันนี้ให้ทุกคนรอดูในไอจีแล้วกัน
อ่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้โกหกนะพูดจริงๆได้ไหมครับเจ
อ่าใช่ใช่ แล้วก็วันนี้ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทางโอเดมากๆนะครับที่เชิญพวกเราสามคนมาเป็นตัวแทน789 TRAINEE นะครับก็หวังว่าในอนาคตเนี่ย ก็สามารถเรียกตัวได้อีกนะครับพร้อมมาตัว
หรือจะเป็นไม่ใช่ว่านะคอนแทคเลนส์นี่ก็ใส่
อ่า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 
หรือว่าพูดแบบพูดลอยๆสักนิดนึง ก็ยังว่างนะครับตัวทั้งหมดเลยทั้งตัวยังว่างอยู่ หัวใจเหรอ ขอทำงานก่อนแล้วกัน อ่ะเฮ้ยอันนี้ที่สำคัญคือเนี่ยคือช่วงสุดท้ายแล้ว
ใช่
เฮ้ย ช่วงสุดท้ายแล้วจริงๆใช่
ใช่ใช่
คือช่วงสุดท้ายเลย แต่ อะไรนะ
ทำไมอ่ะ
โฮยลาหน่อยอะไรเงี้ย คือเข้าใจมันมอมใช่ไหมมันไปช้า ฉะนั้นเรามาทำให้ช่วงนี้มันสนุกที่สุดกันไหมทุกคน
เออคืออะไรว่าไง
เพราะเรามีเพลงที่เตรียมเอาไว้
ใช่
อีกหนึ่งเพลงเป็นเพลงที่อันนี้พูดเลยว่าไม่เคยโชว์จริงๆไม่เคยจริงๆไม่เคยเลยใช่ อ่ะเพลงขึ้นมาได้เลยครับ
คืออย่างนี้
TRAINEE ได้ที่ 789 Survival ทุกช่องทางนะครับเพราะว่า ก็ติดตามข่าวสารอะไรแบบนี้
อ่า อ่าอ่าอ่าว่า
ใช่ เวลามีงานหรืออะไรทุกคนก็จะได้รู้ไงหรือว่าข่าวสารอะไรต่างๆนะ
อ่าฮะ ครับผม
คือตรงนี้ไม่ห่วงหรอกเราตามไปได้อยู่แล้วถูกป่ะแต่ผมเชื่อว่าวันนี้คุณจะได้ FC เพิ่มขึ้นอีกเยอะมาก
โอ้ยขอบคุณครับ
นะขอให้ปังๆเฮงๆนะครับข้างล่างอยากถ่ายรูปด้วยกันนะ
ครับ
เราแบบลงไปเซลฟี่อย่างนี้ดีไหม
ได้ได้
ได้ครับได้
เชิญด้านล่างเลยฮะผมให้ทีม cameraman ของผมขึ้นมาถ่ายจากด้านบนลงไปนะครับด้านล่างดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนะครับโอเค
โอเคครับ
ด้านหลังมองเห็นนะครับไม่ต้องลุกขึ้นมานะมองเห็นอยู่นะ แต่ถ้ามีป้ายระวังบังเพื่อนด้านหลังด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยทั้งอเล็กซ์อโปนะครับแล้วก็เจด้วยเป็นตัวแทนจาก789 TRAINEE นะครับขอบคุณ OWNDAYS มากๆที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันในวันนี้นะฮะและนี่นะครับความพิเศษในแต่ละวันของ Wizarding World Harry Potter x OWNDAYS นะครับ
ยิ้ม สวยๆนะ
เห็นหมดนะเห็นหมดเห็นหมด วิดีโอหน่อยไหมวิดีโอ เดี๋ยวภาพนิ่งก่อนภาพนิ่งก่อน
ได้
แฟนคุณต้องสัญญา
หนึ่งสองสามโอเค
ร้ายกาจมากร้ายกาจมาก อ๋อ อย่าลืมติดแฮชแท็กให้ด้วยนะครับวันนี้ OWNDAYS X 789 TRAINEE คำว่า DES ด้วยนะครับขอบคุณพวกคุณมากๆนี่คือเราจะเอามีอีกรูปหนึ่ง
อีกหนึ่งกล้องนะคะอีกหนึ่งสื่อ
เยี่ยม อย่าลืมติด
วิดีโอนะคะ
วิดีโอนะครับ
หนึ่งสองสามเย้
น่ารักมาก ชอบ
ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือให้กับ789
ครับ
TRAINEE Story ครับ ขอบคุณมากๆเดี๋ยวพักผ่อนด้านหลังเวทีก่อนพักผ่อนกันเลยนี่แหละครับความพิเศษที่ทาง OWNDAYS นะครับจัดเอาไว้ให้กับทุกคน ตลอด 4 วัน
บ๊ายบายนะคะ
นอกจากเมื่อวานนี้นะครับ 789 แล้ว
อย่าลืมบัตรด้วยนะครับ
วันนี้789 TRAINEE มาเจอพวกคุณส่วนวันพรุ่งนี้ครับอย่างที่น้องๆได้บอก ด้วยเป็นตัวแทนจาก789 TRAINEE นะครับขอบคุณ OWNDAYS มากๆที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันในวันนี้นะฮะ และนี่นะครับความพิเศษในแต่ละวันของ Wizarding World
ขอบคุณครับ
ยิ้ม สวยๆนะ
Harry Potter X OWNDAYS นะครับ เห็นหมดนะเห็นหมดเห็นหมด วิดีโอหน่อยไหมวิดีโอ
วิดีโอ
เดี๋ยวภาพนิ่งก่อนภาพนิ่งก่อน
ข้างหลังเปิดไฟเลยนะฮะ
โอ้เปิดป้ายไฟใครไม่ได้เปิดไฟฮะเปิดไฟด่วนเลย
เป็น feel เป็น feel
ท่าไหนดีอะ
ระวังบังเพื่อนนะโอเค
เก่งมาก
อุ๊ยด้านหลังเปิดแฟลชส่องมาได้
Oh my god
เฉียบ วิดีโอเลยดีกว่า
ส่งเสียงได้ไหมครับ
ได้ฮะ
อ่า
ไม่เราพูด
เดี๋ยวพี่
ไม่เราพูดเอาว่าโอนเดย์พร้อมกัน
พูดว่า OWNDAYS นะ
โอนเดย์ครับโอนเดย์
คุณให้สัญญาณคุณให้สัญญาณ
โอเคได้
แปลตัวสัญญาณ
หนึ่งสองสามโอนเดย์
ร้ายกาจมากร้ายกาจมาก
อ๋อ โอเคโอเค
อย่าลืมติดแฮชแท็กให้ด้วยนะครับวันนี้ OWNDAYS X 789 TRAINEE คำว่า DES ด้วยนะครับขอบคุณพวกคุณมากๆนี่คือเราจะเอามีอีกรูปหนึ่ง
อีกหนึ่งกล้องนะคะอีกหนึ่งสื่อ
เยี่ยม อย่าลืมติด
วิดีโอนะคะ
วิดีโอนะครับ
หนึ่งสองสามเย้
น่ารักมาก ชอบ
ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือ ให้กับ789TRAINEE สักครั้งนะครับ ขอบคุณมากๆเดี๋ยวพักผ่อนด้านหลังเวทีก่อน
อ่ะ ดูดิ พร้อมไหม 789
ว้าว ว้าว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  happy นะ
happy มาก
happy มาก แล้วผมชอบ